เธอโอเคดีไหม ถึงจะเป็นเวลาไม่นานนัก แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่คอยดูแลกันและกัน น่าเสียดายที่มาแตกคอกันเองแบบนี้ ฮะ เสียดายละ ใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้น หมายความว่าไง แค่เห็นเลเวลของหมอนั่นก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอ หมอนั่นดีแต่กอบโกยประโยชน์จากฉันที่เป็นเดอะแบกของกลุ่ม คุณพยายามจะสื่ออะไรคะ เพราะความสามารถของโฮยองไม่ใช่หรือไง พวกเราเลยทำภารกิจสำเร็จน่ะ ความสามารถอะไรวะ หมอนั่นก็แค่ดวงดีกับลูกไม้ตื้นๆเท่านั้นแหละ มันลอยแย่งตีตอนท้ายทั้งที่ฉันยืนสู้อยู่ตั้งนาน เอ๊ะ แน่ใจเหรอคะ เขาช่วยให้คุณรอดตายไม่ใช่เหรอ ฮึ นั่นมัน พอมาคิดๆดูแล้ว ตอนนั้นมันทำอะไรวะ หรือว่ามันมี skill ปรับเปลี่ยนการแสดงผลของเลเวลได้ มันคงไม่รอดชีวิตกลับมาหรอกใช่ไหม ส่วนตัวฉันหวังว่าฮีโร่โฮยองจะเก่งกาจอย่างที่แชอีซอนว่าไว้นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นอย่างน้อยที่สุดเขาก็มีโอกาสรอดกลับมาได้ ฉันจะแสดงให้พวกเขาเห็นเอง ฮึ ใช่ค่ะ ฉันเชื่อในตัวเขา โฮยองจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัย ฉันมั่นใจ ครับ ผมก็มั่นใจเช่นกัน พวกนี้ไม่ใช่พวกโคบอลต์จากคราวก่อนเหรอ แบบนี้ขนลุกชะมัด ยังไงก็เถอะ ฉันคิดว่าจะโหวตให้ตัวเองพอดี ถ้าเรื่องไปไม่ถึงไหน ดีจังที่อะไรอะไรดูเข้าทางเราไปหมด ถึงจะดูเหมือนฉันมีเรื่องต้องแก้นิดหน่อยก็เถอะ
กลุ่มนักล่าเผ่าโคโบลเดินทางกลับมาแล้ว
พวกมันมาแล้ว เดี๋ยวนะ เจ้านั่น monster boss ของภารกิจแห่งความตาย
ภารกิจแห่งความตายกำลังเริ่ม ฆ่าผู้นำเผ่าและกลุ่มนักล่าที่กำลังโกรธจัดจากการสูญเสียพวกพ้อง ผู้นำเผ่าโคโบเป็น monster boss ประจำ dungeon นี้ และเป็น monster level 12 ผู้นำเผ่าโคโบเปราะบางต่อพิษเช่นเดียวกับโคโบอื่นๆ
monster boss level 12 ที่อยู่เหนือกว่าโคบอลต์ตัวอื่น เป็นคู่ต่อสู้ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเป็นคนอื่นคงยอมจำนนต่อโชคชะตาของตัวเองไปแล้ว แต่มันจะต่างออกไปแน่ เพราะเป็นฉัน ฮู้ ตอนนี้พวกตัวประกอบถูกจัดการหมดแล้ว ที่ยังเหลืออยู่คือ มาดูกันหน่อยว่า monster boss ของภารกิจแห่งความตายจะเป็นยังไง ชิ ไอหมอนี่ มันลดแรงโจมตีโดยการถอยกลับในช่วงที่เกิดการโจมตี พอคิดว่า monster มี skill แบบนี้แล้ว อย่างที่คิดไว้เลย monster boss ของภารกิจแห่งความตาย เอ๊ะ อ้าว เฮ้ย วิ่งหนีเหรอ เอ๊ะเอ๊ะนี่มันคือบอสจริงปะเนี่ย ดูท่าอีกไม่นานก็คงจบ นี่เป็นฉากโบนัสที่ใครๆก็จัดการได้งั้นเหรอ เอาเถอะ ยังไงก็ดีกับฉันแหละนะ อะ อะไรกัน จู่ๆก็เป็นแบบนี้ ในเมื่อเราทำอะไรกับคนที่ตายไปแล้วไม่ได้ ฉัน คิมเซยอง จะคอยดูแลพวกนายต่อสำหรับฉันที่เหลือนี้เอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าได้โปรด ฮะ ไม่รู้เหรอว่าความตายคืออะไร เห็นกันชัดๆว่าเขาตายไปแล้ว ยังจะสวดภาวนาให้เขาอยู่ได้ คุณคิมเซยอง ถึงโลกจะกลายเป็นแบบนี้ แต่อย่างน้อยก็ช่วยมีจิตสำนึกกันบ้างเถอะค่ะ ว่าไงนะ คุณจะทำยังไง ถ้าโฮยองกลับมาอย่างปลอดภัยน่ะ ฮะ ยังกับว่าหมอนั่นจะรอดกลับมางั้นแหละ จะทำตัวแบบนี้ไปจนจบเลยหรือไงคะ แล้วฉันพูดอะไรผิดตรงไหนล่ะ เฮ้ย นั่นมัน ประตูนี่ผู้ที่เข้าร่วมภารกิจแห่งความตายกลับมาโดยสวัสดิภาพ ฉันกลับมาแล้ว
โปรดระวังความสามารถของผู้นำเผ่าโคโบเพิ่มขึ้นเมื่อดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดง
อึก ดวงตาสีแดง ฉันต้องรีบหยุดเลือด ขออีกที ขอฟันจังๆเข้าอีกทีเท่านั้น แต่จะทำยังไงดีล่ะ แทงต้นไม้จนเป็นรูเหมือนเต้าหู้ต้มสุกนี่นะ เดี๋ยวนะ แม้คมดาบไม่อาจฟันผนังจนขาดสะบั้น แต่ตะปูเจาะผนังทะลุได้ ฉันอาจจะคิดว่าดาบ คืออาวุธที่ไว้ฟาดฟันมาโดยตลอดโดยไม่รู้ตัว เฮ้ย ดีละ มาลองดูกัน ใช้ความเร็วของมันขณะที่พุ่งตัวเข้ามาหาฉันนี่แหละ แล้วก็ทุ่มน้ำหนักของฉันไปหามัน ตั้งสมาธิ รวบรวมพลัง พุ่งเป้าไปยังจุดจุดเดียว ได้ผล
การแทงถูกเพิ่มไปยังวิชาดาบพื้นฐานเลเวล 2 คุณทำภารกิจแห่งความตายสำเร็จ
เอ๊ะ ฮอยอง ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องกลับมา เอ๊ะ เอ๊ะ เออ ผมเชื่อมั่นเสมอว่า ยังไงต้องกลับมาได้แน่ ลูกพี่โฮยองของผม อู้ฟู่เบ็ดโนหนึ่งเว็บใหญ่จ่ายชัวร์และหนึ่งเดียวในไทย ที่มีกลุ่มนำเล่นครบทุกสาย ไม่ว่าจะบอลสล็อต หรือบาร์ และมีระบบ auto ทำงานรวดเร็วภายใน 5 วินาที การันตีด้วยยอดผู้เล่นมากกว่า 500,000 คน มีทีมงาน support ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแค่เข้าไปที่ LINE แล้วพิมพ์ @อู้ฟู่เล่นแบบมีสไตล์ เล่นแล้วได้ชัวร์ต้องอู้ฟู่